ถนนเส้นนี้สวยนะครับเนี่ยดูเขา ดูท้องฟ้า ดูเมฆ ครึ้มสีเทา โอ้โห ชอบอะ บรรยากาศป่าเขาผมชอบมากเลยครับ ชอบมากกว่านั้นคือตอนนี้เขาทำถนนเสร็จแล้วก่อนหน้านี้นะ รถผมก็สีขาวนะครับผม ยางมะตอยกำลังลาดนะครับดีดขึ้นไปนะครับโอ้โห ล้างไม่รู้มันจะออกยังไงนะครับ มะตอย ไม่ชอบเลยสำหรับยางมะตอย ธรรมชาติภูเขาเป็นสิ่งที่เราชอบนี่ ทำงานแบบเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้จบแพทย์ แต่ก็เป็นหมอพืชนะจ๊ะ ช่วยจัดยาให้กับเกษตรกร ไม่รู้ผิดรู้ถูกแต่อย่างน้อยเขาก็ยังเรียกเราให้เรามาดูแลเขาตลอดนะครับ อาชีพนี้อาจจะเงินไม่ได้เยอะมากเวอร์วัง เหมือนขายตรงที่เป็นกระแส แต่ว่า มันก็ได้ความภูมิใจนะครับที่ช่วยให้เกษตรกรไทยนะครับได้ผลผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ผมมาเที่ยวป่าเขาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหเข้าป่าเข้าเขานะครับ ขับมาบริเวณนี้ก็ใกล้เคียงจะไม่มีคลื่นโทรศัพท์แล้วนะครับไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับก็จะมีสักระยะหนึ่งที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับก็ เป็นจังหวัดที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก กรุงเทพมหานครนะครับผมเพราะว่ามีรถไปถึงหมดนะครับมันอยู่ตรงไหนก็ ไม่ได้ไกลเกินไปครับถ้าเรามี น้ำมันเติมนะครับผม ไปได้ถึงหมดแล้วครับตรงนี้ครับ ชอบมากเลยครับผมมาจังหวัดนี้ ฝนตกทุกทีนะครับตั้งแต่ช่วง ต้นฤดูฝนนะครับ ฝนตกทุกทีนะครับผมว่า ก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่หลายๆท่านก็มาท่องเที่ยวกันอยู่แล้วนะครับเนี่ยผมขับ ทางที่ผมทำงานนะเนี่ยโอ้ชีวิตอย่างผมเนี่ยแบบ ก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก แต่อาจต้อง ใช้ เวลานะครับ แลกกับเงินหน่อยนะครับผม <laughs> อยากได้เงินเขาเราเอาเวลามาแลกนะครับผม เวลาเดินทางนะครับเวลาในการสนทนานะครับเวลาในการโอ้ สารพัดสารเพครับอาจจะได้นอน ดึกนะครับผมอาจจะได้กินไม่เป็นเวลา อาจจะได้เข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลาด้วยครับบางทีปวดฉี่ก็ไม่ได้ฉี่นะครับปวดขี้ก็ไม่ได้ขี้นะครับผม ก็ อาจจะมี เขาเรียกอะไรอะ ปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนิดหน่อยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการถ่ายหนักนะครับ แต่การถ่ายเบา ถ้าเข้าในเขตป่านี่สำหรับผู้ชายก็ง่ายหน่อยครับผม ก็ หาจอดริมไหลทางครับ แต่ต้องมีไหลทางนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะเป็นการ ไป กีดขวางทางจราจรของคนอื่นนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยถนนเลนสวนนะครับ เดี๋ยวเจอ10ล้อเจออะไรเงี้ยครับเขา สวนกันลำบากครับ ผมก็จะพยายามหาไหลทางเพื่อปลดทุกข์ตัวเองได้ แต่ถ้า ถนนบางเส้นมัน หลบไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องอั้นไว้ก่อนนะครับผมจนกว่าจะหาที่ ปัสสาวะได้นะครับนี่ บรรยากาศนะครับ สบายๆนะครับ นี่ก็มีรถนานๆสวนมาคันหนึ่งนะครับ ผมนี่ดู ท้องฟ้านะครับ ผมโอ้โห ธรรมชาติ ไม่ต้องความสุขอยู่รอบตัวเราครับ ทำงานไปขับรถไปก็มีความสุขได้นะครับ เนี่ย ชอบมากเลยครับ ขับรถ แล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับ หมาวิ่งมาเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะเป็นหมาป่าเนี่ย ไม่เห็นมีบ้านคนสักหลังเลย เข้ามาเส้นนี้ไม่มีบ้านเลยนะครับ หมามาเที่ยวไกลมากแน่เลยเนี่ย เนี่ยนานๆก็มีรถมาคันหนึ่งนะครับผม เพลินๆนะครับ ขับเพลินๆ ช่วงนี้อากาศมีฝนตก เป็นเม็ดละอองนะครับ เมื่อกี้ตกหนักแล้วแต่พื้นที่นะครับ เขาก็สลับไปสลับมา ปกติทางเข้าของตรงนี้มันจะตกแรงแล้วก็ เข้าเลี้ยวลงจากถนนใหญ่ลงมาถนนรองเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยตกนะครับ มันจะตกเว้นช่วงตกเว้นช่วงเนี่ยครับผม แล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าทุกท่านอาจจะรู้จักนะครับ ตรงนี้กลางคืน ขับมานะครับ ก็จะเห็นสิ่งนี้ครับ ศาลพระภูมิไม่รู้ใครเอามาเรียงไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย นี่ เต็มไปหมดเลยนะครับผม กลางคืนก็มีวิวนะครับ กลางคืนก็มีวิวกันได้นะครับ ไม่รู้งวดที่ผ่านมา ใครดวงดีบ้างครับ เลขที่ผมต้องการให้ออกมานานแสนนานครับ 00 นะครับ ไม่ค่อยเห็นมันออก 00 นะครับผม เห็นเต็มที่กับ 01 นะครับผมที่ใกล้เคียง 00 แต่รอบนี้ 00 ออกสักที รู้สึกดีใจอย่างแปลกๆนะครับ เพราะตัวเองก็ไม่ได้ซื้อหวยไม่ได้เล่น ลอตเตอรี่อะไรกับเขาแล้วครับ เห็นไหมอย่างที่ผมว่า มันตกเป็นช่วงๆครับผม ตกตกหยุดหยุดนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นเว้นเป็น ตกหยุดตกหยุดในระหว่างเส้นทางเดียวที่เรา กำลังขับรถไปครับหวังว่าข้างหน้าอีกไม่กี่กิโลขอให้หยุดนะ ฉันจะถึงเป้าหมายฉันอยู่แล้วเธอต้องหยุดให้ฉันด้วยนะ ฉันไม่อยากลงรถแบบเปียกฝนนะ รถก็ เดือนนี้สบายใจครับล้างรถมาปุ๊บล้างปั๊บตกปุ๊บ ดินก็ดีดใส่โอ้ทำใจครับผม นี่เห็นไหมเห็นไหม ฝนจะตกแรงแล้วก็เดี๋ยวเริ่มจะเบา ไปอีกหน่อยแต่มันเริ่มจะเบาแล้ว มันจะตกเหมือนแบบ พาดไปพาดมานะครับเนาะ กับถนนนะครับ โอ้ ชอบมากเลยครับ ฟ้าเมื่อเดือนฝนพรำ โอ้โห มากกว่าชอบก็คือตอนนี้เมื่อยครับใช้มือจับ โทรศัพท์มือถือถ่ายไปถ่ายมาครับเนี่ยก็ พืชผลการเกษตรก็น่าจะดีขึ้นนะครับเนี่ย ตรงทิวเขานะครับผม สวยนะที่จริงเขาตรงนี้สวยนะ แต่ผมไม่สะดวกถ่ายครับอันตรายครับผม คนดูก็บอกมันพูดมันพร่ำอะไรของมันวะเนี่ย เนี่ยดูเป็นสีๆนะครับเนี่ยนี่ อ๋อลืมไปทำไมมันใหญ่ ฉันซูมไว้นี่เอง โอ้ ก็ว่าทำไม ถ่ายภูเขาแล้วไม่สวยเลยทีเนี้ย นี่ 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 นี่ครับ ระหว่าง ทางที่ผมไปทำงาน โอ้โหโค้งซะ ถนนก็โค้งซะ โค้งซะขนาดนี้ เรื่อยๆครับ ไม่ซิ่งทุกทีจะซิ่ง วันนี้ขอไม่ซิ่งแล้วกัน ทุกทีนี่โห ดึงเกียร์กระจายนะครับผม รอบนี้เลียเบรกลงแล้วกันไปเบาๆไม่รีบไม่เร่งนะครับ เสร็จงานแล้ว เสร็จงานแล้วมันโอ้โหเทโค้งครับ โอ้ แหมโค้งนี้มันหน้ามอไซค์มาเทโค้งนะ โค้งแบบได้มากอ่ะ อ๋อ โค้งมันได้มาก อยากจะสาดโค้ง อยากจะสาดโค้งจังเลย โอ้โห โค้งแบบนี้นะ โดนใจ โดนใจสิงมอไซค์ โอ้โห อากาศก็ดี มีฝน แปะแปะแปะหน่อยนึงนะครับ กำลังดีเลยครับ แบบนี้ น่าขี่รถเล่นมาก ได้มอไซค์มาควบนะ แต่ก็ระวังลื่นนิดนึงนะ ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ย ฝนปล่อยๆใหม่ๆเนี่ย ไปดูเนี่ย วิวเขา วิวเขา โอ้โห แจ๋ว ชอบจังเลย อ้าว หมาหลบ หมาหลบ อากาศดีๆ ขับรถเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบไม่เร่งแล้วนะครับ ขามาก็เหยียบหน่อย ขากลับก็ผ่อนไปนะครับ ธรรมชาติสวยงาม วันทำงานก็ถือว่า พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ โอ้โห รถใหญ่วิ่งขึ้นซะด้วย เดินทางกลับบ้านกันดีกว่า ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาเนิ่นนาน กลับไปนอนตีพุงกินขนมดีกว่า โอ้ย เส้นทางก็คดโค้งคดเคี้ยว รถก็มีปัญหาที่ล้อเป็นอะไรกันไม่รู้มีเสียงด้วย เดี๋ยวจะต้องกลับ ไปปรับปรุงแก้ไขรถหน่อยหนึ่งนะครับ วันหยุดนี้เขาไปเที่ยวไหนกันเนี่ย โอ้โห เจอรถบัสไปช้าเลย ปกติจะขับเร็วมากเส้นนี้ครับ แต่ว่าพอดีเจอรถบัส ช้าซะเลย รถกระบะแซงไม่ได้ เพราะว่าทาง เป็นโค้ง หักศอกตัว S นะครับผม ก็เลื้อยไปเลื้อยมาอย่างกับงูครับนะ เส้นนี้ ถ้าขี่มอไซค์แล้วถนนโล่งๆแล้วสาดโค้งนี่มันมาก ได้ลุ้น <laughs> ได้ลุ้นว่าจะหลุดไหม ไม่หลุดหรอก โค้งทำมา ค่อนข้างดีครับ ไม่ได้เททิ้ง ไป แซงกันไป แซงกันไป โอ้ โอ้ เราแซงไม่ได้ จังหวะไม่มีให้ไป